ถอยหลังหน่อย <laughs> ไม้กวาดพื้น เพลงช้าๆ แต่แซบๆ เออ เอาเลย ถ่ายเหมือนกัน ทำท่าแซบๆ เลย แซ่บมาก
แล้วก็ตลับเปลี่ยนต่อไปแอปปี้
เออ ตาปี้ โอ้โห เอามาแล้ว แซ่บเหลือเกิน
ไม่ต่อแถวเต้น ต่อที่ต่อไป
โอ้โห ท่าแซ่บมาก
ไปต่อแถวนะ
เออ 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 <laughs> เสร็จแล้ว เอาน้องมาเลย โอ้โห <laughs> ฉีกขา โอ้โห โอ้โห <laughs> โอ้โห โอ้โห เอาเข้าไป เอา เอาลูกหัวใจก็เอาตูดออก นางเสือดาว นางเสือป่า <laughs> นางเสือสาว จักออกวะ <laughs> เปิ้ล เดี๋ยวโดนทีวี เต้นด้วยกันสองคนเลย พอแล้ว ทำท่าอะไร เออ พอแล้ว เต้นด้วยกันสองคนแล้ว
เต้นด้วยกันสองคน อยากเอาแล้วเราเปลี่ยนพี่เปลี่ยนเพลงได้นะ ได้ เดี๋ยวน้องดูก่อนว่าเพลง